โอเคนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ ผมจะมาทำ ส่วนผสมลับนะครับผม คือ น้ำดื่ม เครื่องดื่มลับนะครับผม โอเค ที่ผม หามานานมากเลย แล้วผมเพิ่งเจอนะครับผม โอเค วัตถุดิบนะครับผม ก็จะเป็น เยอะหน่อยนะ ก็จะเป็นสับปะรดนะฮะ แล้วก็ ส้มครับ ก็ เลมอนเนาะ ก็จะเป็น กล้วย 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 โอเค ใส่กล้วยไปเลยนะครับผม เสร็จสิ้นแล้วก็ เป็นน้ำ องุ่นนะครับ 2 โอเคนะครับ แล้วก็ เลือกเรียบร้อยเลย เป็น น้ำดื่มในตำนานเนาะ ก็ จนกว่าจะหาเจอก็นานมากเลย โอเคนะครับผม บางคนอาจยังไม่รู้นะครับว่าน้ำดื่มนี้จะเป็นพิเศษสุดๆละ น้ำดื่มตัวนี้ โอเค แล้วก็ไม่ใส่เลยนะเนาะ ใส่เหมือนเดิม ไอตัวนี้ โอเค เสร็จเลย โอเค แล้วก็มาปรับรสนะครับผม ปรับรสนี่ให้ใส่น้ำแข็งไป2ก้อน โอเค เสร็จสิ้นครับ ก็รอเล่นเกม โอเค เล่นเกม ก็ต้องรอหน่อยเนาะ ผมอาจจะใช้เวลานิดหน่อย ช่วงนี้สมองไม่ไปเลย ไม่ไหว ก็ผมจะพยายามทำให้มันเร็วแล้วกันเนาะ อาจจะช้าหน่อยนะครับผม สมองผม มันช้านิดหน่อย ก็โนรารอสักครู่นะครับผม อาจจะช้านิดหน่อยสำหรับทุกคนที่ดูอยู่เนาะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อาจจะยาวหน่อยคลิปนี้ โอเค แล้วก็ไปประเมินเลย นี่นะครับผม น้ำดื่มในตำนานนะครับ ออกมาเป็น เรียบร้อยนะครับผม น้ำหวานคลาสสิก โอเค สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม